สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ ค่ะ วันนี้จะพามารดน้ำผักเนาะ พามารดน้ำผักในสวนผักอินทรีย์น้อยๆของพี่สิรินี่แหละ นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำตัวบำรุง เร่ง ยอด ติดดอกออกใบเขียว เร่งยอดติดดอกออกใบเขียว ค่ะ ก็ ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนั้นเพื่อนเนาะแต่ว่าพี่สิรินะทำน้ำ ก็มี ฮอร์โมนไข่เนาะมีฮอร์โมนไข่ แล้วก็ มีน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ ฮอร์โมนนม ก็มีฮอร์โมนน้ำซาวข้าว เดี๋ยวเราจะไป ทำกันเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ไปรดผักรดน้ำผักกันไป อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวนะเพื่อนๆนะนี่น้ำซาวข้าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอา น้ำอันนี้เป็น จุลินทรีย์ นี่เป็นจุลินทรีย์ ของ ปลีกล้วย นะเราก็ ใส่ลงไป1ถ้วย แค่ใช้1ถ้วย ผสมกับน้ำซาวข้าวก่อน ใส่ถุงมือก่อนนะเพื่อนๆนะ ใส่ปลอกมือสักหน่อย เสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วย นี่เป็นฮอร์โมนนม ค่อยเปิดนะเพื่อนฮอร์โมนนม จะมีแก๊สเยอะมาก นี่ของแท้นะเพื่อนนะของแท้ ค่อยๆเปิด จะพุ่ง นี่คือเชื้อจุลินทรีย์ที่เดิน อย่างเต็มที่แล้วนะเพื่อนนะ ค่อยๆเปิดออกนะ นี่ฮอร์โมนนม แล้วก็นี่เราที่พุ่งออกมานี่มันก็เกิน1ช้อนแล้วนะเพื่อนเราใช้แค่1ช้อน แล้วนี่เป็น ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว นี่ ฮอร์โมนนมพี่สิริลืม มาขยายฝาอันนี้ใช้อย่างช่วย ก็เลย เกิดเป็นแรง กดแก๊สเยอะ แต่พวกนี้เปิดบ่อย นี่เป็นฮอร์โมนไข่สองใบ เราก็ผสมกับน้ำซาวข้าวนะ ก็ คนให้เข้ากัน ก็ผสมลงไปกับน้ำ 20 ลิตร อันเนี้ย ทั้งหมดนี้คือ30 ลิตร ผสมลงไป มีข้าวด้วยเห็นไหมเพื่อน เราก็จะ นี่เราจะ ลดลาดลงบนพื้นเลยนะเพื่อนนะ ลาดลงในพื้นเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ สวนอินทรีย์ น้อยๆของพี่สิรินะคะ ก็ลดราดลงไป ดูลูกพริกพี่สิริ ยังดกเลยค่ะ ดกมากพริกกะเหรี่ยง มากเลย อยู่นี่กำลังงาม อีกหนึ่งกำลังงามก็เป็นต้นขจร แต่ว่ายังไม่ออกดอกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่มีดอกเลย ใบงามเขียวขจี นะ งามมาก แต่ ยังไม่ออกดอกก็เลยต้องใช้ จุลินทรีย์ ของ ฮอร์โมนปลีกล้วยเนาะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ มาเร่งฉีดเร่งลดลาดให้ เผื่อจะได้กินดอกก็มีแต่เป็นดอกเล็กอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนี่ ดอกมันจะเล็กช่อมันเล็ก จะเร่งให้ช่อมันใหญ่ๆนี่ก็พอ ติดดอกเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็กำลังติดอยู่ กำลังติดดอก ขจร พี่สิริ ก็กำลังงามเนาะ กำลังงามอยู่ นะคะ อันนี้ก็ DIY ใช้ ท่อ PVC เอามาทำค้างนะ อันนี้เป็นราวตากผ้าที่ เราไม่ใช้แล้วนะนี่ เราไม่ใช้แล้วเราก็มาทำให้มันเป็นประโยชน์ ให้มันเป็นค้างขึ้นผักนะคะ เป็นค้างขึ้นผัก นะ ฟ้าทลายโจร งามงามเพื่อนฟ้าทลายโจร งามมากปลูกไว้นะเพื่อนๆนะปลูกไว้ เอาไว้ใน เป็นพืชสมุนไพรในสวนนะ ปลูกเอาไว้ นะคะ มี 2-3 ต้นเนี่ยบ้านหนึ่งก็เก็บ ปลูกได้งามๆก็เก็บมากินได้นะ เวลาเจ็บคอมีไข้นะคะ เจ็บคอมีไข้มีอาการหวัดครั่นเนื้อครั่นตัว เด็ดยอดเลยนะคะเพื่อนนี่ เด็ดยอดแบบนี้นะเอาไปชงกับน้ำอุ่นน่ะน้ำร้อนนะคะแล้วก็ดื่ม นะ หรือถ้ามันเยอะก็เอาไปตากแห้งทำเป็นชาก็ได้ เป็นชาฟ้าทลายโจรนะ ใช้จิบเอาเลยเพื่อต้านโควิดนะคะป้องกันได้ นี่เป็นมะกรูด เพาะจากเมล็ดนะคะเนี่ย นี่จากเมล็ดนะคะโตแล้วแข็งแรงต้นแข็งแรงมากเลย ต้นแข็งแรง เก็บกินได้แล้วนะคะนี่ นะคะ ใบยอดอย่างใหญ่เลย ค่ะ สวนน้อยๆสวนอินทรีย์นะคะ เราไม่ต้องพึ่งสารเคมีนะเราก็มีผักให้เก็บกินนะคะเพื่อนนี่ เราอ่ะจะงามช้ากว่า ปุ๋ยเคมีก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็เก็บกินของเราได้ ดูมะเขืออยู่นอกรั้วนู่น ลูกอย่างเป้งเลย เก็บเอาไว้ทำพันธุ์ให้พี่ต้อมสองลูกเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวให้เหลืองอีกนิดหนึ่งจะ เด็ดออกมา แล้วก็ ให้ส่งไปเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป นะคะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็พามารดน้ำผัก นะสวนพี่สิริ พามาชมสวนนะพามาชมสวนน้อยๆนะพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ มีพื้นที่น้อยเราก็ใช้พื้นที่เล็กน้อยของเราเนี่ยปลูกผัก ไว้กินเองก็ได้นะเพื่อนนะ เนี่ย กำลังบำรุงสะระแหน่ ก็เกิดอาการยุบตัวเนาะเพื่อนเนาะแต่ว่ามันมีต้นกล้าเบี้ยเล็กๆนะขึ้นเยอะอยู่เดี๋ยวพี่สิริก็จะ เอา น้ำฮอร์โมนไข่นี่แหละ ลดราดแล้วก็อาจจะต้อง เด็ดยอดลงมาปักชำ เพิ่ม นะก็จะเป็นการขยายบำรุงดูแลเขาให้ ขยายต้นนะเพื่อที่เราจะได้เก็บกินต่อไปนะคะ ดูมะนาวพี่สมดิ มะนาวพี่สมนี่ก็งามมากเลย ดู นะต้นนี้ได้กินลูกแน่นอน นี่มะนาวค่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะพี่สิริก็ขอจบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวจะรดน้ำผักต่อนะ เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมหรือเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุข แล้วก็พ้นจากโรคภัยพยานอันตราย แคล้วคลาดจาก ความ ทุกข์จากโรคภัยทั้งปวงเนาะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกๆคน นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆสวัสดีนะจ๊ะ